สวัสดีครับ เรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่พวกเรารอคอยกันพอสมควรนะฮะ เรื่องของ Auto Responder หรือว่าการที่มีระบบอีเมลตอบรับอัตโนมัติ ตรงนี้เรายก GetResponse ขึ้นมาเป็นโปรแกรมหนึ่งที่เอามาเป็นเครื่องมือของเรา ก็เพราะว่าเขานิยมกันและเขาก็บอกว่ามันรองรับภาษาไทย เราก็จะมาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นนะครับ ผมแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่ง ผมสุทธิพงศ์นะครับ มาทำหน้าที่อธิบายบทสำคัญต่างๆ ซึ่งแยกออกมาเป็น 3 บท 3 บทนี้ก็จะเป็นวิดีโอ 3 ตอนนะครับ ในตอนแรกนี่ก็จะเป็นเรื่องของบทบาทที่แท้จริงของ GetResponse อันนี้ที่ต้องพูดถึงบทบาทที่แท้จริง เพราะว่าถ้าเรามี basic ที่ไม่ถูกเหมือนนักกีฬาที่ basic ไม่ดีเนี่ยเพดานความสำเร็จจะต่ำนักการตลาดก็เช่นเดียวกันครับ เพราะฉะนั้นในบทนี้ผมจะพูดถึงพื้นฐานการตลาดนะครับ แล้วก็จับ GetResponse มาเป็นเครื่องมือให้เรา เดี๋ยวเรามาดูว่าความเก่งของเครื่องมือตัวนี้มีอะไรบ้าง ก่อนอื่นนะครับ เราเองเนี่ยเราต้องมาปูพื้นฐานกันก่อนว่า เดิมทีเดียวเนี่ยเมื่อมีลูกค้าติดต่อเราเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์ก็ตาม เมื่อเราต้องติดต่อเขากลับทางออนไลน์ เราก็จะเขียนอีเมลใช่ไหมฮะ ผมเองมีลูกค้าติดต่อเข้ามาเยอะ กว่าจะตอบอีเมลไปมาแล้วตอบไม่ไหวแล้วฮะ ในที่สุดก็คือจ้างเลขาตอบ แต่ถ้าเกิดมีลูกค้าเข้ามาหลายๆราย เราจ้างเลขาก็ยังตอบไม่ไหว เพราะนั้นกระบวนการตรงนี้เนี่ย GetResponse ได้สร้างระบบการตอบกลับแบบอัตโนมัติ เมื่อเขาสร้างระบบแล้ว เราก็ต้องสร้างเนื้อหา เราก็จึงต้องสร้างอีเมลไว้ล่วงหน้า การจัดสร้างตรงนี้ต้องมีกระบวนการคิด ตรงนี้เราเรียกว่าเป็น concept concept จะมาจากการสร้างแคมเปญนะฮะ เมื่อเราสร้างแคมเปญขึ้นมานะโดยที่เรามี concept แล้วว่าเราจะตอบไปเพื่ออะไรกับลูกค้าที่ติดต่อเข้ามา เราก็จะมาเริ่มกันที่แคมเปญใช่ไหมฮะ ก่อนจะถึงแคมเปญเนี่ยผมอยากจะให้พวกเราดูพื้นฐานตรงนี้ว่า การดึงดูดที่แท้จริงแล้วของ GetResponse ที่เราจะต้องใช้ก็คือดึงดูดเข้ามาเพื่อสร้างความสัมพันธ์ อย่าให้คนที่เราดึงดูดเข้ามามีความรู้สึกว่าเราดึงดูดเขาเพื่อที่จะดึงเงินจากกระเป๋าเขา หรือชวนเขามาทำขายตรง หรือชวนเขาเข้ามาได้สิทธิประโยชน์แล้วเขาจะต้องเสียหายบางสิ่งบางอย่างออกไป ที่สำคัญตรงนี้นะครับ เกิดการระวังนะครับ ทุกคนที่เข้ามาเนี่ยในการที่กรอกเข้ามาเองเนี่ยทุกคนจะระวังตัว เพราะฉะนั้นตรงนี้การที่จะทำให้เขาไว้เนื้อเชื่อใจ วางใจแล้วเชื่อเราเนี่ยสิ่งที่เราต้องแลกคือความจริงใจ การปิดบังซ่อนเร้นใช้กลยุทธ์ต่างๆ ที่ซับซ้อนนะฮะเขาอาจจะตามเราไม่ทัน แต่เขาก็ไม่เข้ามาสู่สิ่งที่เราคาดหวัง เราก็จะทำงานฟรีเช่นเดียวกันนะฮะเพราะฉะนั้นการสร้างความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ย จะมีกระบวนการในการสร้าง relationship บทนี้สำคัญนะฮะเพราะว่าถ้าเปรียบเทียบกับการทำงานในด้านออฟไลน์ก็คือการเปิดใจสำเร็จ แล้วได้เข้าไปนั่งอยู่ในใจเขา ในบทนี้เนี่ย ผมเองจะขยายความนิดนึงหลังจากที่ เราเข้าไปนั่งอยู่ในใจเขาได้ ก็คือการคัดกรอง หรือเรียกว่า fact finding การหาข้อเท็จจริง หรือหาข้อมูลเกี่ยวกับตัวลูกค้า ตรงนี้จะทำให้เราเช็คออกว่า ความสนใจของเขาอยู่ระดับไหน เราควรจะนำเสนอหรือยัง หรือเราควรจะนำเสนออะไรรูปแบบไหน นะฮะ การคัดกรองตัวนี้เป็นเรื่องสำคัญ เพราะจะตามมาด้วยการนำเสนอ ถ้าคัดกรองแล้วไม่ใช่นะครับ ก็ต้องดูแลเขาอีกแบบหนึ่ง ส่วนในเรื่องสุดท้ายจะเป็นเรื่องของ การปิดการขาย หรือการปิดการสมัคร การเชิญชวน ไม่ว่าจะปิดการขายที่เป็น Product หรือการเชิญชวนเข้าสู่การเป็นสมาชิกต่างๆ ศักยภาพของเครื่องมือ Get Response สามารถทำได้ ที่สำคัญคือคุณต้องมีความรู้พื้นฐานการตลาด และสิ่งที่คุณโชคดีที่สุดก็คือว่าผมยินดีถ่ายทอด ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมพูดตรงนี้ให้กับคุณ เราค่อยๆเรียนกัน ผมมีวิดีโออยู่ 3 ตอน ใน 2 ตอนแรกนะครับ ผมยืนยันว่า ไม่มีใครใช้ Get Response ไม่ได้ ถ้าดูวิดีโอ 2 ตอนแรกนี้เสร็จแล้ว เว้นเสียแต่ว่า ไม่มีความตั้งใจที่จะทำจริง ความเพียรเป็นเรื่องสำคัญของทุกงานนะฮะ การทำได้ใช้เป็นโปรแกรม Get Response อยู่ในมือท่านแล้ว เพียงแต่ว่าถ้าท่านจะรู้แล้วใช้เป็นแบบนักการตลาด ท่านต้องมีผมเป็นผู้ช่วย ยินดีไหมครับ ผมเองยินดีจะเข้ามาเป็นผู้ช่วยเพื่อนๆทุกคนนะครับ คราวนี้ก่อนที่เราจะเปิด Account กับ Get Response เนี่ย ผมอยากให้เราดูว่าตัว Get Response เองเนี่ยเขาโฆษณาตัวเขาเองอย่างไร เขาเป็นนักการตลาดมือเยี่ยมเลย เพราะฉะนั้นดูโฆษณาเขาก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็มาดูวิดีโอในการที่เราจะเปิด Account กับเขา เชิญนะครับ คุณเป็นอีกคนหนึ่งใช่ไหมครับ ที่ยังต้องทำงานหนัก ที่จะโปรโมทธุรกิจของคุณไปยังกลุ่มลูกค้าหรือผู้มุ่งหวังของคุณ แล้วคุณก็หวังว่าจะยึดเขากับคุณได้ตลอดไป GetResponse เข้ามาตอบสนองความต้องการตรงนี้ของคุณ ด้วยระบบ email marketing ที่ทรงประสิทธิภาพอย่างมาก คุณสามารถจะมีอีเมลในการติดตาม ด้วยการที่เลือกจาก template ที่เราเตรียมไว้ให้ เรามี template ที่เหมาะกับธุรกิจ คุณสามารถที่จะเลือก รูปต่างๆ ลงไปไว้ใน template ของคุณ แล้วสร้างอีเมลที่สวยงามของคุณ ใช้เป็นระบบติดตาม หน้าที่อันง่ายดายนี้ สิ่งที่คุณต้องทำต่อก็คือส่งมันออกไปเท่านั้นเองครับ เมลที่คุณส่งเข้าไปยังกลุ่มคนที่คุณติดต่อด้วย ก็จะสร้างผลลัพธ์อันรวดเร็วให้กับคุณได้อย่างสม่ำเสมอ GetResponse ยังได้เตรียม web form web form จะเป็นตัวที่สามารถจะทำให้คุณนำ web form นี้ไปติดไว้ในเว็บไซต์ของคุณ แล้วคนที่เห็นก็สามารถจะลงชื่อ การทำงานของ GetResponse ก็จะเกิดขึ้น เรามาดู GetResponse ในส่วนที่เกี่ยวกับ Get to Social ตรงนี้เมื่อคุณทำตามกลไกต่างๆ ตามขั้นตอนแล้ว คุณสามารถที่จะมี กลุ่มผู้มุ่งหวังของคุณอยู่ในสังคมออนไลน์ เพียงแค่นี้เขาเองสามารถจะเห็นสิ่งที่คุณทำได้อย่างมากมาย อะไรเกิดขึ้นกับคุณนั่นแหละครับ การสั่งซื้อไงล่ะฮะ หลายๆคนอาจจะไม่ได้สั่งซื้อในคราวเดียว แต่คุณได้สร้างแคมเปญไว้ให้เขา ระบบอีเมล Follow up สามารถทำให้เกิดความสัมพันธ์ และเกิดเป็นลูกค้ากับคุณในที่สุด เพียงแค่คลิกเป็นเรื่องง่ายใช่ไหมครับ หลายๆคนอาจจะไม่ได้เปิดอีเมลของคุณ แต่หลายๆคนก็เปิด แล้วในนั้นก็มีคนที่ตัดสินใจเข้าสู่ธุรกิจร่วมกับคุณ ระบบในการที่ email marketing ตัวนี้ทำไว้ สามารถที่จะเปรียบเทียบแคมเปญต่างๆของคุณได้ ดังนั้นคุณสามารถที่จะเลือกแคมเปญต่างๆ แล้วใช้ได้อย่างทรงประสิทธิภาพ และวันนี้เป็นข่าวดี คุณสามารถจะใช้ Get Response ได้ฟรี ดูแล้วเป็นไงฮะ กระชับมากเลยใช่ไหมครับ เขาโฆษณาทำได้เร็วมาก ผมเนี่ยพูดเรียนเขาเนี่ยยังแทบไม่ทันเลยนะฮะ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ด้วยความตั้งใจที่สุดแล้ว คราวนี้พอเราเห็นเครื่องมือที่ทรงประสิทธิภาพเนี่ยในฐานะว่าเราเองเป็นนักการตลาด เราคิดว่ายังไงเราต้องเรียนแล้วทำให้ไปใช้ให้ได้ เพราะเราเชื่อว่ามันจะเกิดผลลัพธ์ที่ดีกับเราแน่นอน ตรงนี้นะฮะ อย่าเพิ่งสำคัญผิดนะครับว่าการใช้ Get Response แล้วเนี่ยจะสร้างความสำเร็จให้เราได้อย่างรวดเร็ว เพราะนั้นต้องเข้ามาดูที่คอนเซปต์ด้วย คราวนี้ถ้าเราคิดว่าเราจะใช้ Get Response เราจะเริ่มต้นยังไงดี ก็ต้องเริ่มต้นด้วยการเปิด Account กับเขาสิครับ ตรงนี้ผมจะเริ่มมีวิดีโอเปิด Account กับเขานะครับ เดี๋ยวพวกเราลองดูวิดีโอนะฮะ